ใช่ป่ะซึ่งตอนแรกเขาบอกบะหมี่เป็นบะหมี่ขาวก็คือจะเป็นมังสวิรัติถ้าเกิดใครกินเจจริงจังเลยให้บอกเขาว่าเป็นเจเขาจะเปลี่ยนเส้นบะหมี่ให้เป็นแบบว่าไม่ใส่ไข่อะไรอย่างนี้เนี่ย70
นอนเล่นสบายเลยนะข้าวสาร
บาทราคาดีเธอ
นอนเล่นเลยเหรอลูก
เนี่ยแล้วนี่ดูเมนูอีกทีนึงเนี่ยเมนูนี่คือเมนูเจนะเธอ
อือหืออือหืออือหือเล่นเพลิน
ดูนี่แบบอาจจะเป็นยำนะ ดูดีป่ะยำส้มตำยำสามกรอบอะไรอย่างเงี้ย เห็นป่ะ
ๆมาแล้วมาแล้วคนนี้คนนี้ต้องมา
นี่เป็นอาหารเจ ใส่เมนูเป็นอาหารเจ
คนนี้ต้องมา
อ่ะงั้นเอาแค่นี้ก่อนฝากสั่งหน่อยนะจ๊ะแชร์แชร์เดี๋ยวเจอกันรับรองว่าน่าจะหมดแล้วมีแต่คนบอกว่าอร่อย่
คนนี้บ้าพลัง นี นี
แล้วแบบตื่นตาตื่นใจเปิดโลกมากจริงๆ
่ พ่อบอกว่ามือ ไม่ยาวพอ
อาหารมาเรียบร้อยแล้วจ้ามาที่เส้นบะหมี่ก่อนอันนี้คือเป็นบะหมี่เจไม่ใส่ไข่ละซึ่งก็น่ากินเธอแล้วคือก็ทำมาแบบสีสันดูไม่รู้เลยว่าเป็นแบบอาหารเจเธอ
เอาตาสารมั่งพ่อลองสารมั่งลองสารมั่ง
แล้วคือแบบทำแบบสปาเกตตี้สวยๆอ่ะ เห็นว่าเนี่ย
นอนเล่นสบายใจแจ๊บเลย
ดูดีป่ะ
สารก็นอนเล่น
ครับ
แล้วดูควันน่ากินมากเครื่องแน่นๆเนี่ยเธอ
สบายเลยนะ
เห็นว่า
<laughs> เอาละ
น่ากินเนาะและที่เหลือไม่มีความรู้สึกว่ามากินเจเลยเธออันนี้คือขาหมูมะนาวขาหมูทรงเครื่องมะนาวทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาไม่ได้ใช้แบบกระเทียมไม่ได้ใช้แบบหอมอะไรเงี้ยเขาใช้แบบเป็นขิงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะนี่เราไปให้ดูข้าง
<laughs> กัดกัด ฝานี่ หอมรออยู่นะจ๊ะ
อ้าว
ใน
อะไรพ่อ
เป็นพริกอย่างเงี้ย
เปล่า เขาไม่เล่นต่อ
เป็นแบบขาหมูเจ
อ๋อ
และถัดไปของโปรดป้าอันนี้ก็เหมือนอีกรู้สึกเหมือนว่ามันแบบผัด
เอาแล้วพ่อเริ่มออกแล้วแล้ว
texture อะ
ออกแล้วออกแล้ว
มันก็คงเป็นโปรตีนเกษตรแหละเธออะไรอย่างนี้เห็นว่า
โอ้ยโอ้ยเล็บติดเล็บติด